สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ พี่น้องบ่แล้วบ่แล้ว <coughs> บ่าวเจเพิ่นพามาวัดพระธาตุโพนพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นว่าจังได๋ก็เป็นมื้อทำบุญล่ะ จังได๋ก็เป็นมื้อไอ้ทำบุญทำศีลแล้วก็พามาฮอดวัดพระธาตุโพนมื้อนี้เขามีหยังก่อเจจะเว้านะ
ได้ยินมาแว่วๆซื่อๆได้ยินมาแว่วๆว่าเพิ่น
ฮะ แว่วๆแนวใด
มีคำมาสร้างสามบาทสามบาทเออ สอง สองบาท
อ๋อมีคำสองบาทมาคล้องไอ้ไปไอ้คล้องไอ้ยอดเจดีย์พระธาตุโพนพี่น้อง อุ้ยลูกสาวเป็นยังไงนี่ฮะ
สบายดี สบายดีเด้อ
ลูกสาวเป็นยังไง
สบายดีปะลุง
อุ้ยอยากนอนลูกสาวอยากนอน อ้าว ชิบหายเห็นอะไรบัดนี้
เออไปเขาสิไปกับ
ไม่ใช่ อยากได้อีหยัง เราอยากได้อีหยัง
อิหยังสองคนน่ะสิไปหับจ้างถ่ายรูปบ่ฮะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> กล้องคล่องคอเลย สบายดีสบายดี ลูกก็อยากนอน เอาลูกมานำพี่น้องเอ้ย ลูกง่วงพี่น้องใจตน ตอนอยู่ในรถน่ะกำลังนอนบ่ รถพะเต้นแห้งล้มรถ โอ้ยลูกข่อย เอาตัวนี้เป็นไอ้ประตูโค้งพี่น้องประตูโค้งกำลังสีสางใหม่เนาะ ไปไปไปแล้วยังมาซื้อไหมแล้วยังมาซื้อ มีมาตรการมีเครื่องวัดอุณหภูมิ จังได๋ก็ฮ้อนวุ่นๆพี่น้อง จังได๋ก็ฮ้อนวุ่นๆคือเก่าฮ้อนวุ่นๆคือเก่า <laughs> ไอ้มุยวัดพระธาตุโพนนี่ไผบรรลุก็บ่ดังเด้อพี่น้องเด้อ มุยใหญ่นี่ บ่แม่นวันพระคนก็เลยบ่หลาย ส่วนมากคนสิมาวันพระ นี่พี่น้อง พี่น้องก็เคยเห็นแล้วแหละ เคยเห็นเบิดทุกของทุกคลิปแล้วแหละพี่น้องเบิดมากหน้าหลายตาแล้วเนาะ วัดพระธาตุโพนวัดบ้านโพน โพนธาตุ มีกล้องวงจรอ้อมเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อดอกไม้ นี่เอาไอ้เอาเอาธูปเทียนนี่ไปไปกะไปไหว้นะ
แสดงว่าเขาบ่ฮู้เขาไปลงรวมลงชุมแล้วเขาเจ้า
อืม
เขาเจ้าเอาไปโลก
ต้องเสนอนั่นเสนอนี่เส้นนั่นเส้นนี้เรียบร้อย
พวกที่ว่าเขาเจ้าบ่ฮู้
เว้าไปมั่ว
อ๋อแสดงว่ามื้อนี้เขาเขาเจ้าบ่ทันในข้อง
ยังแล้วเพิ่นยังเฮ็ดแต่หนังสืออยู่แม่น
กำลังอันเดินเรื่องกำลังเฮ็ดเวียก
ถือว่าข่าวข่าวผิดพลาดบ่าวเจเฮา
สิไปตีผู้ไทยหก
บ่จีตก
ไปถามเขาเจ้าลูกเขาเจ้า
สิได้มาข้องกับปลอมกล้องข้องกับปลอมแทนเนาะ เป็นบ้านเศรษฐกิจเด้อพี่น้องใบตองใบเติงนี่ขายใบเบิด
เป็นมูลค่า
อ่าใบตองดอกหมอกดอกไม้ขายเบิด
มีค่ามีราคา
ขายได้เบิดเลยบ้านโพนน่ะ หาใบตองบ่มีบ่
เขาเจ้าก็ยอมพวกขายตอง
เออ
นี่กับใบคูณบ่แม่น
โอ้ทางบ้านข่อยหลายแท้
ใบคูณ ใบคูณ โอ้ยกับทางบ้านเจ้าเนี่ยเอามาบ้านใด
ๆเออ
ใบคูณ
แล้วสีสว่างน้ำม่วงบ่วืดดอกใบตอง บ่มีหม่องขายเด้
ฉันอาจารย์ดอนไว้ใบตอง
อืม แม่นแล้วเนาะครับแคมโค้งเนาะแคมของครับปู่ เป็นเอ่อฝีมือ เป็นเอ่อฝีมือชาวลาวนะเพิ่นเย็บเป็นกีบเป็นกีบ เป็นฝีมือชาวลาวไอ้ เฮ็ดมา คันหมักเบงเห็นไหม ก็สิมีเอกลักษณ์ของ แต่ละบุคคลของคนเย็บเนาะบางคนก็เย็บเย็บแตกแตกต่างกัน เป็นโบสถ์เก่าแก่ เจ๊ จะไปไหว้ก่อนเลยคอยหามาถือกล่องให้คอยหน่อย
โอเคจ้ะ
<laughs> พี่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 เอาลูกมาห่มพี่ก่อน อืม อู้มันนุงตุงติงเนาะ ให้กว่าสิคอนไหนกับเขาวกับน้ำออกมาหน้าเนาะพี่น้อง
เก็บกับบ่ถือแล้วเหรอ สบายดีป้าลุงก่อน
ลูก
เฮ็ดอะไร
เป็นได้ลูกไอ้
สัญญากันอะไร สัญญากันได้ว่าสิสบายดีบ่
<laughs> เมื่อยบ่ เมื่อยบ่วัดธรรมพระก็ไปมาแล้ว
สบายดีไหม
ง่วงนอนแล้วแนวนี้นะ ตกลงเอาน้ำขึ้นรถมากินน้ำเยอะ อากู
หิวน้ำ
เอาลงจนเบิดหาสิบแพ็ค
สบายดีไว้คันจะได้สุดงามเป็นสิสุดงาม นะ สบายดีป้าลุงก่อน นบ
สบายดีเด้อ
หูยาวพร้อมโอ้ยบ่ได้ดอกคะแนนนี้ บ่ได้ดอก
มีมาต
เอาสิดู
มาตรการใส่ผ้าปิดปากผู้คนเนาะเข้ามาในวัด เพื่อกันโรคไอ้โควิดพี่น้องโรคระบาดหายแห้ง
หูยาวไหม
ไอ้ไปวัดธรรมพระน่ะเพิ่นก็ถือขันหนบคักแท้ๆได
แม่น่ะลืมลืม
ลูกสาวนะ
ย่อคัน
ผู้แม่ละบ่บ่บ่ฮู้หยังซ้ำ ผู้ลูกนี่บ่จักจูดธูปจูดเทียนน่ะ ไหว้พระ โอเคเนาะเดี๋ยวไหว้พระก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิให้บ่าวเจเป็นตากล้องให้พี่น้อง
เดี๋ยวสิโตะ
ฮ้อนเด้ เออ ได้คันเบงได้ถึงดอกไม้เพิ่นสิไปไหว้ไหว้ไหว้พระธาตุโพนพี่น้อง ลูกสาว โอ้ ฮ้อนหลาย ไอ้บ่แม่นวันพระพี่น้องคนก็บ่ค่อยหลายปานใด วันธรรมดาก็ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องก็คนก็ หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะมาบนมาบะมาขอพร ได้เบิดทุกอย่าง พระธาตุโพนก็เป็นอีกพระธาตุหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะพี่น้องเนาะ ไอ เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ ไอ อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็เคยมาไหว้เนาะพี่น้องเนาะ วัดพระธาตุโพน เคยมาขอพรมาบาไว้ กัปตันลูกบ่เห็นดังเด้หมุยกันเนาะพี่น้อง บ่ดังว่ะ <laughs> ลูกสาวเป็นหยังลูกสาวนะฮะ
ไปเก็บเลยลูกเก็บมาเสียบยัง
โอ้ โอ้ ดอกเพิ่นเฮ็ดดอกไม้หล่นถิ่มมาเก็บใบโพธิ์มาใส่ อืม คัก คักแล้วคักแล้วลูก สบายดีพี่น้องสบายดีเด้ออุ้ย ปาบูซ่าปะ ถือมาลิง
เจ้าเห็ดอย่างนั้นนะลิงมันติง
ลิงไป
มาไว้ลูก
อ่อนอ้าวเนาะ
แดด แดดขนาดฮ้อน ฝนสิตกบ่จัก หาคือลมๆอยู่เด้อมื้อเช้านี่
อันนี้เป็นตู้ไพ่พี่น้อง ตู้ไพ่บังลมไว้นะ
มองมองอันเพิ่นจุดธูป จุดเทียน น้องลิงลิง ที่ขันมักเบ่ง ถวายพระ
โอเค ขอขอบใจตากล้องเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ฮ้อนแดดหลายฮ้อนแดดหลาย นบลูกนบ หึ
อืมกันแบบเชีย
เอานบนบ ไปแล้วบัดนี้ ฮ้อนแดดฮ้อนแดด มาพี่เด้อมาพี่เด้อเมื่อเด้อ ไปใช่อ่ะนะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดสำนีกัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องสบายดีสบายดี โอ้ยฮ้อนแดดบ่ไหวพี่น้อง